ตอนรับเข้าสู่ช่องก้าวสามหกเกมนะครับละตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่เกมมาเวลสซูเปอร์วอ์ฮีโรมาจิเอฟซีครับโอเคกับซีรีส์สกินสวยรีบเล่นรีบจัดรีบทำอะไรสักอย่างก่อนเกมปิดนะผมโ <c oughs> โอ้ <c oughs> โอโหลืมไปเลยว่าม,มีเวนั่ง

I'll support you. Dark Child is coming. Enemy hero missing. Enemy hero missing. ให้ฝั่งนู้นเขาเสียใต้เกิดกอนก็ได้ครับไม่เป็นไรเราเองก็จะได้เล่นง่ายมากขึ้นครับนิดเดียวไม่เป็นไรไปไป

Rally your defense. Dark child is coming. You are without honor. Never say I was. อีกแล้วครับทุกท่านเขามีตัดเลือดหรือเปล่าใช่างานอะไรอเอาอแล้วกรับตันไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรครับประมาทก็ประมาทไป เอาเรื่องแล้ว Away. Until you need me again, Victory Streak. You are with me, honor. ตัดเลือดแรงมากโอเคไม่เป็นไรครับ Child is coming. Rally your defence. <laughs> Rampage. <laughs> Rally your defence. You are without <laughs> retreat. ดูแล้วตอนนี้ผมเองก็ค่อนข้างแย่นะครับเดินเกมไม่ได้เลยตอนนี้เสียเปรียบเวนอมแล้ว Defense. The <laughs> enemy succumbs. Retreat. Retreat. retreat protect our turret Help. Meet me in limbo <laughs> mm, <stay out. laughs> back at ya yeah come up then pull up double strike you are without honor get back assemble rally your defense like an victory streak listen to the telltale heartbeat ah! mm, come. you and i in single combat <laughs> <laughs> that is yeah. victory streak looking good โอเคนะครับทางเราเริ่มชิงความได้เปรียบกันมาแล้วแต่เราก็ยังประมาทไม่ได้นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเกิน Weakened their defense. An enemy succumbed. Victory. With... Meet me in limbo. Freedom isn't free. There will be more. One you are without honor. กลับมาปเติมเลือดก,ก่อนครับอตอนนี้สกอร์ผมก็อยู่ที่ฆ่าไป6ตาย1แอซิดศูนย์นะครับผม ไม่ได้แย่นะผมแต่ก็อย่าประมาทนะครับสำหรับเกมโมบ้าลแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะผมผมจะพยายามเล่นตัวบางๆไว้เอ๊อะฝั่งนูน้นอ๋อมีกระลอกอยู่เป็นแคลร์ like <laughs> i feel invincible legendary. A legendary dark child is coming tell everyone what you saw Oh, I a I going Almost there, Stepping away until you need me again. My sword will cleave your soul. Assemble. You are without... Overcome. You and I in single combat. We are two enough. We have weakened the Double strike! โอเคครับสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือดันป้อมอย่างเดียวแล้ว <conquer> ห <or> มด like Until nice, amazing. Nothing lasts forever. You are without Meet me in Limbo. A legendary. A legendary Burn! Burn is what I thought. <laughs> yeah! ยอดดีมีโปรเฟสเซอร์มานะผมไม่งั้นล่วง Incredible. Nothing lasts forever. Hello? เอาละเธอเธอเกิดอีกรอบแล้วคร er. ับ I n single เเมื่อกี้มันเหมือนมิติหลุดผมก็งงๆนะผม คคแต่ก็ดีแล้วที่ถอยมาไม่อย่างนั้น

ได้อยู่ครับคะแนนฝั let, ่งเราของยังไม่เต็มเลยคนะรับกัปตันก็ยังไม่เต็มนะผมเอาละ ตอนนี้สิ่งที่เรานำอยู่คือป้อมหนึ่งป้อมนะครับป้อมในสุดด้วยเกือบแล้ว ออกหลังอยู่คุณและฉในสิงคโปร์โอ้โหเหมือนเสียตีเร็วไปเหมอนเวกำลังคิดอยู่ครับว่าจออะไรดี โดนดักเก็บทีละคนโหช่างก็เสร์เอาแล้วเจ้านกน้อย ตอนนี้ผมมองว่าอืม cleave your soul the rage of battle meet me in limbo an enemy succumbs begins to nothing lasts น่าจะแย่ของจริงครับงานนี้อื ตอนนี้ผมไม่ไม่รู้จะออกอะไรนะครับทุกท่านไม่รู้ว่าพอออกอันนั้นก็ขาดดาเมจ คุณนี่เดีน่าจะแพ้นะเนี่ยงานนี้ฝั่งนน้นเขาเล่นกันดีจริงครับอันนี้ผมมีก็ไม่มีปัญญาละแต่สนุกมากครับผมเกมนี้ โอเคครับเรามาดูคะแนนกันดีกว่าเซซ่์สุดยอดกดไ์ให้ครับ โอเคครับทุกท่นานคะแนนผมก็อยู่ที่7.7นะครับค่าไป13ตาย5แอซิดตูนนะครับผมโอเคครับทุกท่านหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหากมีอะไรผิดภาพประการใดก็ขออภัยไว้ณนะที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ